ได้หมดแล้วนะคะ อายุ สิบเก้า ปีทั้ง สาม คนโดนดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องผม โดยเฉพาะว่าเลี้ยงผมไว้ยาวเลย แต่หวีเท่าไหร่ขาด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 อย่างเงี้ยแสดงว่าผมไม่แข็งแรง
อืม อ๋อ
เราจะมีวิธีการแก้ไขปัญหานี้อย่างไร น้องก้าวรออยู่เชิญค่ะ พร้อมด้วยแขกรับเชิญค่ะ
ทุกท่านครับอย่างสามสาวที่นั่งอยู่ถ้าเกิดหวีผมหรือว่าคุณผู้ชมอยู่ผมบางผมร่วงอยากกลับมามีผมหนานะครับวันนี้ต้องมาฟังเคล็ดลับจากผู้หญิงที่ทั้งสวยทั้งหน้าตาแล้วก็สวยทั้งผมด้วยอย่างพี่อุ๊คนนี้นะครับสวัสดีครับพี่อุ๊ครับ
สวัสดีค่ะน้องก้าว
พูดถูกไหมเอ่ย
ก็ได้แหละเออคือแต่ถ้าชมว่าผมสวยผมหนานี่จะปลื้มใจมากแต่ถามน้องก้าวนิดนึงถามคุณผู้ชมนิดนึงมีปัญหาเกี่ยวกับผมบ้างไหม
<laughs> อืม ครับ เออมีเหมือนกันครับพี่
ทะเลาะตลอดเนาะ
ใช่ผ
อ้อู้
ชายอย่างเราผมสั้นๆเงี้ยเวลาก็ร่วง
ก็ร่วง ใช่คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเป็นไหมจะร่วงด้วยเหตุผลใดกรรมพันธุ์มา
อืม
ฮอร์โมนมาความเครียดเคมีทุกทุกเหตุผลถ้ามันเกิดขึ้นแล้วแล้วส่งผลให้คุณผมบางผมร่วงอีกนิดนึงเกือบล้านแล้วแก้ไขได้ง่ายๆแล้วจ่ายไม่แพงค่ะ
เอ้ยจริงเปล่า
พี่พูดได้แล้วยิ้มได้เต็มที่เพราะเคยเป็นมาก่อนทุกอย่างที่พูดไปตัวพี่ด้วยอายุที่เยอะขึ้นคุณผู้ชมแตะเลขสี่ปั๊บเหมือนมันไม่มีรากผมอะโดนอะไรนิดนึงร่วงร่วงร่วงและเบิ้ลไปกับฮอร์โมนหลังคลอด
ครับ โอ้โฮ ฮะ อ้อ ครับ
แม่ลูกสองโอ้โหคุณผู้ชมโอ้ยมันร่วงจนนับเส้นไม่ได้ยิ่งร่วงยิ่งเครียดแล้วคุณผู้ชมรู้ไหมแสกตรงนี้น้องก้าว
อืม ครับ
ผมไม่มีเลย
อ้อ
ลึกลึกลึกแสกยิ่งกว้างกว้างพี่ยังไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงกลางหัวมาอีกแล้วคุณผู้ชมมันเหมือนไข่ดาวอะเอาวางโปะตรงนี้ไม่กล้าก้มไหว้ไข่แบบนี้กลัวเขาเห็นหัวล้านพี่ก็ลองอ่ะปรึกษาเภสัชกรทานวิตามินคือทำทุกอย่างแต่มันไม่ดีขึ้นไม่ไหวเสียเงินช่างมาแล้วจนไปเจอลุงคนหนึ่งคุยกันบอกกุ้มใจจังเลยปัญหาผมหนูลุงบอกลุงหนักกว่าหนูอีกลูก
โอ้โฮ ครับ อืม อืม ครับ อืม <chuckles> ลุงไปครึ่งหัวแล้วลูกเอ๊ย
อ่าลุงศักดิ์หกสิบเจ็ดปีแล้วคุณผู้ชมลึกล้านบางกรรมพันธุ์แหว่งเป็นตัว เอ็ม เคยไปปลูกผมเจอไปสี่แสนผมก็ไม่ขึ้น
ครับ โอ้
แต่ทุกวันนี้ลุงศักดิ์คนเดิมเพิ่มเติมคือความมั่นใจแบบนี้
แหม่พี่ศักดิ์พี่ศักดิ์
ใช่ เราจะไม่ถามพี่ศักดิ์ต้องบอกเขาเป็นพี่ศักดิ์ใช้อะไรอะทำไมดูเป็นหนุ่มขนาดนี้แกบอกเลยไม่ได้ใช้อะไรยุ่งยากเลยอู้ใช้ขวดนี้ขวดเดียว The Oriental Spray ค่ะคุณผู้ชมเป็นสเปรย์รากโสมจากเกาหลีช่วยอะไรลดผมร่วงเพิ่มผมหนาเร่งผมขึ้นแล้วพี่ศักดิ์ย้ำเลยขวดนี้ลูกเสมือนการปลูกผมด้วยวิธีธรรมชาติถ้ากดหัวสเปรย์เป็นผมขึ้นแน่นอนและวิธีการง่ายๆหัวแห้งๆแบบนี้คุณผู้ชมฉีดเลยค่ะฉีดฉีดฉีดแล้วนวดสักนิดนึงนวด
เออ <chuckles> ครับ อืม โอ้ ครับ
ไม่ต้องกังวลนะไม่มันไม่คันไม่รังแคไม่แพ้กลิ่นไม่แก่
ครับ
เช้าเย็นฉีดให้สม่ำเสมอเดิมผู้เชี่ยวชาญบอกคุณอุสักอาทิตย์หนึ่งจะเห็นการเปลี่ยนแปลงจะเริ่มลดการร่วงผมจะเริ่มทยอยขึ้นแต่เขาพูดไม่จริงคุณผู้ชมตัวเองสามวันน้องก้าว
อืม ครับ อ้าว โอ้โฮ
ใครทำอะไรอยู่ฟังอุเลยอุสามวัน
อ้อ
สามวันคือหวีผมผมไม่ติดหวีแล้วตรงเนี้ยคุณผู้ชมที่มันเคยแหว่ง
ครับ อ๋อ
ปกติเอานิ้วใส่ไปมันจะลื่นเพราะมันไม่มีผมแต่เฮ้ยแต่เอาตรงนี้
ครับ มันเริ่มไปต่อต่อขึ้นมาไหม
เอาผมขึ้นตรงนั้นก็ขึ้นตรงนี้ก็ขึ้นคุณผู้ชมอันนี้บอกเลยว่าเป็นรุ่นที่สองเพราะรุ่นแรกเนี่ยมันยาวมาขนาดนี้แล้วอะคุณผู้ชมลองดู
โอ้โห
เนี่ยความยาวของลูกผมและบอกเลยว่าผมขึ้นทั่วหัวมากๆอยากให้ดูกลางหัวนิดนึงที่เคยเป็นไข่ดาวที่เคยล้านเคยโล้นเคยหมดความมั่นใจและคุณผู้ชมดูนะปัจจุบันเดี๋ยวขออนุญาตก้มให้ดูเทียบกันอ่ะรูปนี้นะ
ครับ เออ before after ไปเลย
น้อง ก้าว ยังไงยังไง
โอ้ มันไม่มีแบบว่าแสกขาวเลยอ่ะพี่อุแทบจะไม่เห็นแล้วอะ
ยังไง เนี่ยแล้วมันแน่นมากเอางี้น้องก้าวพี่ขออนุญาตให้น้องก้าวลองจับผมพี่นิดนึง
ผมพิสูจน์ให้หลายคนอาจจะคิดว่าวิกหรือเปล่า
กำ กำเลยกำเลยกำเลย
เฮ้ยทุกคนครับของของจริงนะครับของจริง
อ่ะ อ่ะ เออ อย่าอย่ากระดึงเยอะ
<laughs>
<laughs> แซวแซวคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยที่สดชื่นได้แบบนี้เพราะอุ้มหมดปัญหาแล้วไงถ้าปัญหาของคุณคือผมร่วงผมบางหัวล้านกังวลใจวันนี้ยกโปรสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดมาไว้วันนี้เลย
โอ้โห ยังไม่ถึงเลยนะเนี่ย
เอาไปเลยค่ะกดเบอร์นี้ ศูนย์ สอง หนึ่ง หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สี่ หรือ ไลน์ แอท ดี ซี เก้าเก้า คุณผู้ชมตั้งใจฟังนะ
ยังไงบ้างครับ
ปกติขวดนี้ขวดหนึ่ง สองพัน
อืม
วันนี้ลดไปเลยเหลือ เก้าร้อยแปดสิบแปด บาทได้ขวดหนึ่งแล้วนะไม่พอใจแน่นอนขวดหนึ่งแบบนี้ขออนุญาตแถมเพิ่มอีกหนึ่งขวด
โอ้ ครับ
เอาไปเลยสองขวดแบบนี้คุณผู้ชมและอย่างที่บอกเรายกสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดมาเพราะฉะนั้นของแถมแบบนี้มันไม่ได้มันต้องเอาเพิ่มแล้วอันนี้จับดูมันจะร้อนมาก
ทำไมอ่ะ
ออกมาจากโรงงานสดๆเลยเป็นแชมพูออร์แกนิก โฟร์ in วัน
โอ้
ตัวนี้ดีมากคุณผู้ชมข้างขวดคือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ อันนี้คือของแถม
ครับ
แล้วบอกเลยว่าช่วยขจัดสารเคมีลดผมร่วงลดผมหงอกลดความมันลดการเกิดรังแคสระแล้วไม่แห้งเสียพูดเดี๋ยวจะหาว่าจริงหรือเปล่าคุณอุ๊
อ้อ
มีตัวทดสอบให้ดูว่าวันนี้สมมติคุณไปเจอมลภาวะสิ่งแวดล้อมใดๆที่เป็นพิษก็ตามคุณผู้ชมมันก็จะดำแบบนี้
ครับ
แล้วถ้าไม่มีตัวช่วยที่ดีที่เอาสิ่งสกปรกออกเอาความมันเอาความหมักหมมออกอุ๊บอกเลยว่าผมใหม่ยังไงมันก็ไม่เกิดอ่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือทำความสะอาดดีท็อกความสกปรกออกให้หมดคุณผู้ชมค่ะ
โอ
เนี่ยเอาออกหมดแบบนี้คุณผู้ชม
้ หลุดออกไปหมดเลย
ใช่แล้วยังไงรากผมที่ดีผมที่มีประสิทธิภาพมันก็ขึ้นได้ดิคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเราให้จุดเริ่มต้นของการลดผมร่วงให้คุณอีกหนึ่งชิ้นแบบนี้
อา ครับผม
และอย่าว่างั้นงี้คุณผู้ชมสามขวดตรงหน้าจะมาให้คุณจ่ายเก้าร้อยแปดสิบแปดมันไม่สาใจ
เออ
ขออนุญาตเฉพาะรายการนี้รายการเดียวลดอีกร้อยหนึ่งไปเลย
เออ เฮ้ยพี่อุ
ให้แต่ทีมงานขึ้นขึ้นราคาโปรเอาราคาใหม่ให้พี่หน่อยเอาแปดร้อยแปดสิบแปดบาทเอาเท่านี้พออย่าขึ้นผิดลูกค้าต้องได้ราคาแปดร้อยแปดสิบแปดบาทสามชิ้นขอบคุณทีมงานมาก
ครับ คือคือลูกค้าได้ถูกแล้วแต่พี่เนี่ยขาดทุนหรือเปล่าก่อน
ไม่เป็นไรขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อะแต่กดก่อนกดก่อนคุณผู้ชมจ๋า
เออ
ศูนย์ สอง หนึ่ง หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สี่ หรือ ไลน์ แอท ดี ซี เก้าเก้า อุทวนนะ คุณผู้ชมได้สเปรย์ลดผมร่วงเพิ่มผมใหม่สองขวด
ครับ
แล้วได้ตัวแชมพูตัวนี้ที่ดีที่สุดตั้งแต่เราทำมาอีกหนึ่งชิ้น
อืม
เซ็ตใหญ่ๆแบบนี้ไม่ต้องจ่าย หกเจ็ดพัน จ่ายแค่ แปดร้อยแปดสิบแปด บาท กดเบอร์นี้จ้ะ
ครับ
ศูนย์ สอง หนึ่ง หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สี่ หรือ ไลน์ แอท ดี ซี เก้าเก้า เซตนี้ใช้ได้ยาวๆเกินครึ่งปีอย่างยายคนหนึ่งหกสิบ
อืม ครับ
กว่าแล้วยายแดงเขาเชื่อพี่ก่อนจะเชื่อข้
อ้อ โอ
อคืออะไร งอกก็โกรกลดแก่ คือไม่อยากแก่ หกสิบบวกไม่สะดวกแก่
ทุกทุกปัญหามาหมดเลย
ใช่ ทีนี้นะปัจจุบันฉีดทุกวันใช้ทุกวันสระแชมพูเรานะปัจจุบันต้องเรียกเจ๊แดงแล้ว
ครับ อืม
ป้าอีกหนึ่งคนล้านลึกลงถึงท้ายทอยไม่กล้าไปไหนแล้วอายหัวล้าน
ครับ
ฉีดทุกวันดูใช้ทุกวันดูณปัจจุบันผู้หญิงคนนี้ สี่สิบห้า แล้วหน้าได้แบบนี้ แต่ตอนนี้อะฟังเพลินมันเหลือ
น่ารักมาก เหลือเท่าไร
สิบสองสายสุดท้ายคุณผู้ชม
โอ้โฮ แล้วเพิ่มได้ไหมอะ ถ้าอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมอูเอาสิทธิ์อูให้เลยนะ สิบเอ็ดเดือน
อา
สิบเอ็ด ไม่มาไม่ขายเอาไปอีก สามสิบ สาย
โอเค
แต่อยากให้ทันจริงๆจากใจนะคุณผู้ชม
รีบครับรีบ
คุณได้แชมพูขวดเดียวก็คุ้มแล้ว เพราะว่าอะไร
ครับ
อันเนี้ยมันใช้ได้ยาวมากใช้นิดเดียวล้างได้ทั้งหัว และอูบอกเลยรับประกันใช้ทุกวันยิ่งคู่กันนะ เช้าเย็นสม่ำเสมอยังไงผมขึ้นแน่นอน กดให้ทันค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สี่ หรือ ไลน์ แอท ดี ซี เก้าเก้า เอางี้แล้วกัน
ครับ
เป็นการท้าพิสูจน์ว่าผมพี่มันขึ้นทั่วหัวจริงๆน้องก้าว
อ้อ
ไม่รู้งับทันหรือเปล่านะ เพราะว่าผมมันหนาอ่าไม่ได้ขิงอ่ะคุณผู้ชมดู แล้วทำสีบ่อยมาก เพราะว่าชอบแฟชั่นอ่ะคุณผู้ชมดูตรงนี้ น้องก้าวดู
ครับ
มันไม่เท่ากันอ่ะคุณผู้ชมเห็นปะ
อ้อ
มันไม่เท่ากันเพราะผมมันร่วงแล้วมันขึ้นแล้วแต่ตอนนี้กดทันหรือเปล่าคุณผู้ชมคะ
ครับ <chuckles> สองสายสุดท้าย
สอง ทีมงานขอ